สวัสดีครับ ผมกรีนเด็กนะครับ ผมก็เป็น Tulen เม็ดส้มอันดับหนึ่งประเทศไทยที่อยู่มานานมากๆแล้วนะครับ คลิปนี้ก็เป็นแนวทางการเดินเกมของผมนะครับสำหรับเซตไอเทมในคลิปนี้ผมก็จะออกตามนี้เลยนะครับ เกมนี้ผมจะออกเป็น Frost Guard นะครับ rune ผมก็ใช้ rune เจาะเวท88เหมือนเดิมนะ ผมเกอร์อินเด็กขอแนะนำร้านพ่อมด Clever Pay ผู้ให้บริการเติมเงินเกมชั้นนำมากมาย การันตีคุณภาพด้วยผู้ใช้บริการจริงมากกว่า 100,000 คน ใครที่สนใจอยากเติมเกม คลิกเลยที่ www.powerpaygame.com ร้านนี้ปลอดภัยแน่นอน แถมยังเติม ROV ง่ายอีกด้วย เพียงแค่ใช้ Open ID ส่วนลดจัดเต็ม แถมทุกคนยังได้รับ Clever Pay Point คูณ 2 ตลอดเดือนแบบจุกๆนำไปใช้เป็นส่วนลดในครั้งถัดไปได้สูงสุดถึง 25%นำ Code ส่วนลดใน description ของผมไปใช้ KER INDEX ตอนชำระเงินก็จะได้ Code ส่วนลดเพิ่มไปอีก อย่าลืมนะครับ เปย์คุ้มเปย์ฉลาดต้อง Clever Pay เกมนี้ก็เป็นเกมที่สูสีมากเลยนะครับ score kill นี่คือไล่เลี่ยกันเลยนะ ผมจะเริ่มที่ buff ฟ้าตลอดเลยนะครับ เวลาเราเริ่มเกมก็รีบอัพ skill 2นะครับ
Heaven and earth.
ช่วงต้นเกมก็ไม่มีอะไรมากนะ เราฟาร์มไปเรื่อยๆครับ ยีน่าฝั่งตรงข้ามก็เป็นอันดับ
This
ที่ 9 ของประเทศเลยนะ
is my home.
ลิเลียก็ติดเม็ดด้วยนะครับ ลิเลียฝั่งตรงข้ามก็ติดเม็ดฟ้าแล้วก็ซีเนเทียก็ติดเม็ดฟ้านะครับ ฟาร์มเสร็จผมจะไปแท็กที่ creep กลางนะครับ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ถ้าเราบวกได้เราก็บวกนะครับ ถ้าบวกไม่ได้เราก็เคลียร์ creep อย่างเดียวนะ เวลาเคลียร์ก็ระวังฝั่งตรงข้ามตอดให้เจ็บด้วยนะ
รวบตัว
เสร็จแล้วเราก็มาฟาร์ม buff แดงเป็นปกติเลยนะ
Go with the flow. Yes!
ไอเทมในคลิปนี้ผมจะขึ้นเป็น Frost Guard นะครับ เราสู้ได้แทบทุกตัวเลยนะ มียีน่าเราจะสู้ยากนิดหน่อยครับ กบรวมให้ถ้าเราประชิดตัวได้คือยังไงก็การันตีเลยนะ
โหดเกิน
Clothes are ruined.
มังกรจะเกิดเราเอามังกรครับ
รวบตัว
Dragon and Slayer have appeared. Dragon has been defeated.
เสร็จเรากลับไปฟาร์มที่ buff blue นะ
ยังไม่พร้อม
Slayer has been defeated.
เกมนี้ก็สูสีมากครับ score kill คือตามติดๆกันเลยนะครับ จังหวะนี้ไม่ค่อยสวยเลยนะ เรา skill ก็ไม่โดนด้วยครับ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ต้องถอยนะ กลับมาเริ่มต้นฟาร์มใหม่ครับ
Heaven and earth, the sun and the moon. This is my
เลนกลางของเราถูกโจมตี
Go with the flow.
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ข้างล่างมี fight เราไปเติมเพื่อนได้นะครับ เหมือนจะไม่ทันนะฝั่งตรงข้ามเห็นก่อน เมื่อกี้เคลียร์ creep กลางเสร็จผมก็มาตีกับปูนะ ฝั่งตรงข้ามมา3ตัวเราถอยออกก่อนครับ
ลิลีนา ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตีถอย
มี roam อยู่ข้างหน้าถ้าเราประชิดตัวได้เราอัดไปเลยนะครับ ยิ่งอยู่ใกล้ damage เรายิ่งเยอะนะ เวลาเราอยู่ใกล้ศัตรูเราก็จะสามารถ skill ได้โดนแบบ2 stack นะ เมื่อกี้ผมเดินกลับมาฟาร์ม blue ใหม่นะ
Yes.
มาเริ่มเต้นรำกันเถอะ
ระวังเราก็ตี creep เรานะครับ
Heaven and earth.
ระวังโดนลัดด้วยนะ
An ally has been defeated.
This is my home.
เราไม่มี ตัวตีป้อมเราก็ไม่ไหวก็ออกมานะครับ เรา fight เสร็จกลับไปฟาร์มที่ buff แดงนะครับ รวมเราไปรอที่มังกรแล้วนะ เรารีบตีมังกรเลยครับ creep กลางเข้าเราเคลียร์ creep กลางก่อนนะครับ ถ้ากบรวบได้เราก็เล่นได้นะครับ แบบนี้สวยเลย
No one has lived through this.
จังหวะนี้ผมก็พลาดนะ ผมไม่กด skill 2นะครับ ก็แลกกับลิเลียไปครับ เกิดมาใหม่ผมก็ฟาร์มที่ buff ฟ้านะครับ
Your team has destroyed a tower.
A strike from the
เราจะเอาป้อมบนนะครับ ค่อยๆจ่าย skill นะครับ
Your team has destroyed a tower.
ตอนนี้เราก็สวยมากเลยนะลิเลียไม่ตุยด้วย เจ็บทั้งสองเลย ตอนนี้ก็พลาดนะครับ เอาใหม่นะ หลังจาก fight เมื่อกี้เราเกิดมาใหม่นะ เกมเราก็เป็นฝั่งของตรงข้ามแล้วนะ จ่าย damage ไล่ฝั่งตรงข้ามให้เจ็บๆนะครับ ไม่งั้นเราจะเดินขึ้นบ้านนะ ตอนนี้เราก็ฟาร์ม creep ให้ครบทุกตัวไปก่อนนะ
ถูกส่งออกไปแล้ว
นี่เราเสีย buff ฟ้าไปก็เสียหายเยอะเลยนะ skill ก็ cooldown นานเลยครับ แต่ไม่เป็นไรนะ เพื่อนเขาคิดว่าเรามีพาณิชย์ครับ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
เราก็ค่อยๆฟาร์มไปก่อนนะ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ฝั่งตรงข้ามอยู่ข้างล่างเยอะนะ ถ้าเปิดของได้ก็เปิดได้เลยครับ
ช่วยด้วย
An ally has been defeated.
ช่วงเวลา 8 นาทีเราได้ของจะคุ้มมากเลยนะ มีมาฟ้าเกิดด้วยถือว่าโชคดีนะครับ แต่ก็ไม่ได้ฟ้าเหมือนเดิมนะ ตอนนี้ผมก็รั่วเลยนะ เสียฟ้าไป2อัน skill เรา cooldown ไม่ทันนะครับ ผมก็ไม่ชินนะ ก็ถือว่าพลาดไปครับ มาใหม่เราเอา buff ฟ้าก่อนนะครับ เราออกเซต item นี้ cooldown เราจะไม่ถึงนะ แต่ตัวนี้เราได้ item 2ชิ้นแล้วครับ buff ฟ้าก็ไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่แล้วนะ จะขาดอยู่แค่ 5% ครับ ก็ถ้ามีผลก็แค่ความชินนะ บางจังหวะเราอาจจะชินไปก็ได้ นี้ผมจะชอบแยกมาทำ wave ข้างบนนะครับ เราเก็บได้เราก็เก็บนะ ฮีโร่เราถ้าของครบก็ถือว่าเก่งมากครับ
Ally has been defeated.
เราก็รีบหามงกุฎนะครับ เกมนี้เราพลาดเยอะมากเลยนะ มี creep กลางชนเราเคลียร์ได้ครับ ของเราก็เยอะอยู่นะ เราเล่นลึกๆได้ครับ ฝั่งตรงข้ามอยู่ข้างล่างเยอะนะครับ มีซินเจ็บนะ ตัวเราชนะทางซินเนเทียนะครับ ถ้าเรา burst ตุยได้เรา burst ไปเลยนะครับ ตอนนี้ก็พลาดอีกแล้วนะ <laughs> เมื่อกี้ก็ timing map มืดพอดีนะครับ สวยอีกแล้วนะ เกมนี้สวยมากครับ แต่ก็ยังได้อยู่นะครับ เขาก็กลับเข้ามาใหม่นะ แล้วก็ได้ไป2ตัว
ไม่อยากจะเชื่อ
เคลียร์ creep เสร็จไปเอามังกรนะครับ กลับมาฟาร์ม creep ให้ครบทุกตัวนะครับ buff แดงแล้วก็ให้ carry นะครับ เหมือนจะมี fight เกิดขึ้นเราเล็งซีเนเทียก่อนครับ แต่สายฟ้าเราไม่ช็อตซีเนเทียนะ เกมนี้ก็พลาดอีกแล้วครับ เกมนี้เราสวยมากเลยนะ มียีน่ายังไงรัดทันหรือเปล่ารัดไม่ทันด้วย ฝั่งตรงข้ามก็หายไป3ตัวแล้วนะครับ แต่ก็จบยากอยู่นะ เหมือนฮีโร่ฝั่งตรงข้ามจะเคลียร์ creep เก่งมากครับ เราเป็น Tulen เราโซนให้เพื่อนนะครับ ป้อมก็มาตีเราด้วยนะ สวยมาก พยายามไล่ฝั่งตรงข้ามให้เพื่อนเราตีบ้านนะครับ โอ้ยเราไม่มีตัวตีบ้านเลยนี่หว่า พยายามบังคลิปด้วยนะครับ ผมก็เป็นคนบังนะ เราจบไม่ได้ครับ กบรอก็ตุยป้อมไปแล้วนะ ต้องออกครับ หลบ skill เอลสูมาได้ ถ้ามี creep ป่าฝั่งตรงข้ามอยู่แล้วก็เวทไปเลยนะครับ แต่ถ้าให้ตีเวทแล้วเราต้องรอดด้วยนะครับ ตอนนี้ผมก็จะพลาดนิดหน่อยนะ ยีน่าเขา flick มาพอดีเป๊ะมากครับ ยีน่าเขาอันดับที่ 9 ของประเทศเลยนะ ตอนนี้ผมประมาทเยอะมากครับ เรามาเคลียร์ creep ข้างล่างนะครับ หลังจากที่เกิดมาแล้วนะ อีก1 นาทีคองจะเกิดนะครับ ก็จะเกิดในอีก1 นาทีนะ ช่วงเวลานี้เราก็ต้องห้ามตุยนะครับ ถ้าทำเลนได้ก็ทำนะครับ ระวังโดนปิดด้วยนะ ผมเดินมาที่พุ่มกลางนะครับ ตรงที่ buff แดงนะ ผมก็พยายามแก้แถบนะครับ ฝั่งตรงข้ามเหมือนจะเปิดผมนะ ยังไง ลิเลียเขาเข้ามาพลาดนะครับ ไฟนี้สวยมากนะ เกมนี้ก็ลำบากลำบนมากเลยนะ ฮีโร่ฝั่งตรงข้ามก็ป่วนมากเลยครับ นี่ขนาดเรา skill หลบแล้วนะ เอลซูก็ skill โดนเหมือนเดิมนะ เหมือนฟอร์เรนจะโดนยีน่าไล่มาครับ ไปปิดยีน่านะครับ ก็จะเกิดเรารีบกลับบ้านมาตีก๊อตนะครับ ตีเลือดเสร็จแล้วนะ รีบเปิดก๊อตเลยครับ ก๊อตเกิดพอดีเลยนะ
Challenging me. Silence is
Ultimate.
Yes.
An enemy has been defeated. Onslaught. An enemy has been defeated. Double kill. An ally has been defeated.
Nice assistant.
Victory.
ก็ขอบคุณทุกคนเข้ามารับชมมากเลยนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม